วันนี้กิจกรรมส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียนนะครับนะก็คล้ายๆกับเปิดบ้านวิชาการนะครับ แต่ว่าเปิดบ้านวิชาการเขาจะเน้นโชว์ผลงาน แต่วันนี้จะเป็นให้เด็กได้เข้าร่วม อ่ากิจกรรมตามกลุ่มสาระต่างๆนะครับ ของ ดนตรีเราก็จะมีดนตรีสากลกับดนตรีไทยนะครับ วันนี้เอาเป็นพื้นฐานเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเปิดบ้านวิชาการเราจะเอาเครื่องเครื่องยากๆมาเพราะว่าช่วงนั้นมันปลายเทอมแล้วนะครับแล้วว่าเป็นงานใหญ่แต่ว่าอันนี้เป็นกิจกรรมเสริม นะก็เอาของง่ายๆอย่างเมโลเดียนมาให้เด็กได้ลองเป่านะครับเป้าหมายคือไม่ได้อยากให้เด็กไม่ได้ต้องการถึงขนาดให้เด็กเล่นดนตรีเป็นนะครับ แต่ว่า อยากให้เด็กได้ลองสัมผัสนะครับเปิดอกเปิดใจเปิดหูเปิดตา นะถือว่าเป็นโอกาสสักครั้งในชีวิตของพวกเขานะครับนะเพราะว่าบางคนมาสมัครวงดนตรีกี่ครั้งก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าในห้องเรียนเราเราสอนดนตรีอยู่แล้วนะครับ ในห้องเรียนเราจะสอนดนตรีอยู่แล้ว นะแต่ว่าบางคนก็ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสอย่างจริงจังอะไรเงี้ยนะครับนะก็ถือว่าเป็นโอกาสให้พวกเขาได้ลอง ลองเล่นลองสัมผัสดู นะไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นนะครับแค่ได้ลองเป่าได้ลองเล่นดูก็นะถือว่าเป็นการเปิดโลกเปิดหูเปิดตาให้เขาแล้ว นะก็จะมีทั้งดนตรีไทยดนตรีสากล เฮ้ยส่งได้ส่งได้ ส่งได้ส่งได้ล็อกคอเข้าวงเลย อันนี้ก็จะเป็นดนตรีไทย อันนี้จะเป่าขลุ่ยหรือจะกินอ้อยเนี่ย เออเอา เออส่งได้ส่งได้ ส่งได้ฟ้าใสสู้ๆลูก <laughs> เออนี่ก็ได้ให้เขาได้ลองเล่นลองอะไรโดยมี ทีมสตาฟนะจากดนตรีไทยดนตรีสากลนี่แหละมาช่วยนะครับลองให้เขาได้ลองสัมผัสดู อย่างน้อยก็ได้ก้องแก้งก้องแก้งนะครับได้รู้ว่ามันเป็นเสียงยังไงมันเล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะ อ่าไม่ต้องถึงขั้นเก่งหรอกนะไม่ใช่ค่ายอบรมดนตรีนะครับ อย่างน้อยก็ได้ลองได้สัมผัส อ่าวันนี้ก็จะเป็นป สี่ ป ห้า ป หก นะครับส่วนป หนึ่ง สอง สาม ก็ไปเน้นอ่านออกเขียนได้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีสอบ ก็อะไรนะ สอบวัดความรู้นะครับ ได้เป่ายังลูก ได้เป่ามั้งยัง ยัง เออเป่าดูเลยลองเล่นดูเลยลูก เป่าเมโลเดียนได้นะครับหลายคนคิดว่าเออเมโลเดียนน่าเป็นหน้าที่ของผู้หญิงหรือเปล่านะครับ เหมือนแซกโซโฟนในวงเราอะแซกเป็นหน้าที่ของผู้หญิงหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับทุกคนเป่าได้หมด แต่แต่ว่าที่ครูหมูเลือกให้เด็กผู้หญิงเป่าแซกโซโฟนในวงก็เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดนะครับเรื่องการ service การดูแลรักษาอะไร นะผู้หญิงเขาจะละเอียดกว่านะครับ นะแต่โอเคแหละว่าผู้หญิงบางคนก็ไม่ได้เรื่องจริงๆ <laughs> ก็มี นะแต่ว่าก็ส่วนใหญ่เลยนะครับผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ดูแลเครื่องได้ดีกว่านะผู้ชายก็ไปเล่นเครื่องแบบ เร็วดังดีปลอดภัยอย่างพวกเครื่อง brass อะไรเงี้ยนะครับนะไม่ต้องเป็นทนแนนอะไรมาก นี่โค้ชแตงกวาครับผม โค้ชแตงกวา ที่มาช่วยครูสอนไม่มีอะไรขี้เกียจขึ้นห้องเรียนครับ อ่าเวลาเป่าเสร็จก็จะมีที่ล้างปากนะครับก็จะเอาปากไปล้างนะไม่ได้เป่าต่อกันนะครับช่วงนี้ก็ไข้หวัดระบาดนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ทำความสะอาดให้ดีนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของโรงเรียนเรานู่นเลยแต่ละกลุ่มสาระก็จะมีฐานต่างๆนะครับ มีฐานต่างๆอยู่ นะโชคดีว่าเราได้โดมใหม่มานะครับ นะก็มีพื้นที่เยอะหน่อย